มันรู้สึกว่ายากจริงๆในการไล่ตามเทคโนโลยี เฮ้ คุณอยากซื้อเครื่องเล่นเทปของผมไหมล่ะ สมาร์ทโฟนราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ และกล้องในสมาร์ทโฟนก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็มีเหตุผลอยู่ มาดำดิ่งสู่โลกแห่งเทคโนโลยี และดูของที่แปลกสุดๆกัน เริ่มต้นด้วยรอยหยักพวกนั้น ทำไมสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ถึงมี ผมกำลังพูดถึงจอภาพที่มีรูปร่างแปลกๆ เมื่อเทียบกับการมีแถบสีดำทั้งแถบด้านบน การมีรอยหยักที่หน้าจอก็เพื่อเหลือพื้นที่ให้กล้องหน้า และบางครั้งก็ลำโพง ผู้ผลิตอยากให้มีพื้นที่หน้าจอเพิ่มขึ้น รอยหยักนั้นไม่ได้มีประโยชน์มากนัก แต่นักการตลาดเชื่อว่ามันง่ายกว่าที่จะขายโทรศัพท์ที่มีหน้าจอใหญ่มากกว่าหน้าจอขนาดเล็ก ผู้ผลิตยังเพิ่มจำนวนกล้องในโทรศัพท์ด้วย เพื่อเพิ่มคุณภาพของภาพถ่าย กล้อง DSLR มีเลนส์ขนาดใหญ่และตัวกล้องที่แข็งแรง แต่โทรศัพท์ถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยมด้วยเลนส์เพียงหนึ่งตัวไม่ได้ กล้อง Duo Plus ทำให้ภาพถ่ายดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น บางครั้งกล้องก็ต้องทำงานแยกกัน รูปแรกที่โพสต์บนอินเทอร์เน็ตมาจากเซิร์น มันคือเสาเซิร์นสุดป่วง คณะตลกที่มีพนักงานและหุ้นส่วนของสถาบันวิทยาศาสตร์ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์มีอายุมากกว่า World Wide Web มันถูกคิดค้นขึ้นในยุค 60 แต่ในตอนนั้นผู้ใช้สามารถส่งจดหมายไปยังผู้ใช้รายอื่นที่มีคอมพิวเตอร์แบบเดียวกันเท่านั้น ในบางกรณีผู้ใช้ทั้งสองจะต้องออนไลน์พร้อมกันเพื่อรับเมล จนในปี 1971 เมื่อผู้คนส่งจดหมายระหว่างโฮสต์ได้ ผ่าน ARPANET ซึ่งเป็นเครือข่ายแรกที่มีแพ็กเกจสำหรับพื้นที่ขนาดกว้าง สมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษส่งอีเมลฉบับแรกของเธอในปี 1976 ประมาณ 40% ของปริมาณผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นหุ่นยนต์ที่พยายามเก็บข้อมูล อันที่จริงมีฟอรัมออนไลน์ที่ดำเนินการโดยบอททั้งหมดอยู่ พวกมันใช้แบบจำลองเพื่อสร้างโพสต์ที่เลียนแบบการโพสต์อื่นๆ โดยผู้ใช้จริง ผู้ใช้ที่แสดงความคิดเห็น และโต้ตอบกับโพสต์ก็เป็นหุ่นยนต์ นั่นมันทำให้ผมหลอนอยู่นะ ประเทศจีนมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุด 748 ล้านคน รองลงมาคืออินเดีย 455 ล้านคน ทั้งสองประเทศนี้มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่าประชากรทั้งหมดของยุโรป และอเมริกาใต้รวมกัน ในอดีต Nintendo เคยเป็นบริษัทผลิตไพ่ ในปี 1889 ในช่วงยุค 60 บริษัทเริ่มทำของเล่น และเกือบ 10 ปีต่อมาก็เริ่มทำวิดีโอเกม สมาร์ทโฟนแพงขึ้นมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เกือบ 10% ของผู้ซื้อจ่ายเงิน 30,000 บาทสำหรับสมาร์ทโฟน 1 เครื่อง ราคาที่สูงขึ้นนั้นเป็นเพราะฟีเจอร์ขั้นสูง เช่นการจดจำใบหน้า กล้องหลายตัว และหน่วยประมวลผลที่ดีกว่า ความแตกต่างระหว่างโน้ตบุ๊กกับแล็ปท็อปคือโน้ตบุ๊กมีขนาดเล็กกว่า เบากว่า และมีพลังในการประมวลผลน้อยกว่า เมื่อเครื่องคิดเลขดิจิตอลถูกผลิตออกมาเป็นครั้งแรก ผู้คนสงสัยในความถูกต้องแม่นยำของมัน และมีแบรนด์หนึ่งได้ติดลูกคิดไว้ เพื่อให้ผู้ใช้ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้อีกครั้งด้วย สมาร์ทโฟนมีพลังในการประมวลผลมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้ส่งนักบินอวกาศอพอลโลไปยังดวงจันทร์ซะอีก คอมพิวเตอร์มีความจำเพียง 2,048 คำ และเก็บข้อมูลได้ชั่วคราวเท่านั้น สมาร์ทโฟนทั่วไปมีหน่วยความจำมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้ควบคุมระบบนำทางถึง 7 ล้านเท่า จนถึงปี 1983 ผู้บริโภคเคยใช้โทรศัพท์ด้วยราคา 50 ถึง 160 บาทต่อเดือน และจากนั้นคนทั่วไปก็ซื้อได้ในราคา 640 บาท นั่นจะเท่ากับ 1,640 บาทในปัจจุบัน การศึกษาพบว่าผู้ชาย 58% และผู้หญิง 47% มีอาการโนโมโฟเบีย มันคือความกลัวการอยู่โดยไม่มีโทรศัพท์ คำนี้เป็นคำย่อของ No Mobile Phone Phobia คนเราเคยชินกับการเอามือถือเข้าห้องน้ำจนคน1ใน 5 คนเคยทำสมาร์ทโฟนหล่นลงไปในโถส้วม ไม่ได้มีการพูดถึงว่ามีกี่เครื่องที่ซ่อมได้ แต่คุณก็เดาได้แหละนะ การขว้างโทรศัพท์มือถือเป็นกีฬาจริงๆในฟินแลนด์ ตั้งแต่ปี 2000 ผู้คนได้เข้าร่วมการแข่งขันขว้างมือถือ พวกเขาตัดสินจากระยะทางหรือเทคนิค โทรศัพท์ที่ใช้โยนก็เป็นโทรศัพท์ที่รับบริจาคมา ชื่อ Google นั้นจริงๆแล้วเป็นการสะกดคำผิด ผู้ก่อตั้งดั้งเดิมจะตั้งชื่อมันว่า Google ซึ่งเป็นหมายเลขหนึ่งตามด้วย0 100 ตัว พวกเขาเลือกชื่อนี้เพื่อแสดงว่าเป็นเครื่องมือค้นหาที่ให้ข้อมูลได้มากมาย Netflix อยู่มานานก่อนที่จะมี Google เสียอีก มันถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1997 และพวกเขาเคยจัดส่งวิดีโอไปยังบ้านของผู้คนในกล่องสีแดง ในปี 1996 บลูทูธได้รับการตั้งชื่อตามกษัตริย์ฮารันบลูทูธเขาเป็นราชาแห่งเดนมาร์กและนอร์เวย์เมื่อ 1,000 กว่าปีก่อน แม้คนจะคิดกันว่าอีโมจิมาจากคำว่า emotion ที่แปลว่าอารมณ์ แต่ที่จริงมันมาจากภาษาญี่ปุ่น อีแปลว่ารูปภาพ และโมจิแปลว่าตัวอักษร เว็บแคมตัวแรกถูกสร้างขึ้นที่มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ในปี 1991 โดยนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ทำไมนะเหรอ เพราะพวกเขาต้องการจับตามองระดับของหม้อต้มกาแฟจากโต๊ะของพวกเขานะสิ LOL เคยมีความหมายที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงก่อนมีอินเทอร์เน็ต การใช้ LOL ที่ถูกบันทึกไว้ที่เก่าแก่ที่สุด เป็นคำย่อของ Little Old Lady Search Engine เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เพียงส่วนเล็กๆ เท่านั้น ส่วนที่เหลืออยู่ใน Deep Web และไม่มีใครอยากจะขุดลงไปลึกขนาดนั้น คุณจำเป็นต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ทีวีในสหราชอาณาจักร ในราคาเกือบ 6,400 บาทต่อปี ในการสนับสนุนบริษัทแพร่ภาพกระจายเสียงแห่งอังกฤษ เพราะมันไม่มีโฆษณา คำว่ากล้องมาจาก Camera Obscura ซึ่งแปลว่าห้องมืด มันมาจากวิธีที่อุปกรณ์ดั้งเดิมถูกสร้างขึ้น มีกล้อง 12 ตัวอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์ นักบินอวกาศทิ้งพวกมันไว้ที่นั่น เพื่อนำตัวอย่างหินดวงจันทร์กลับมา เพราะยานจะรับน้ำหนักทั้งหมดไม่ไหว พวกเขานำแค่ฟิล์มกลับมา เพื่อเก็บรูปถ่ายที่พวกเขาถ่ายไว้เท่านั้น 1 พิกเซลบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณ ประกอบด้วย 3 หรือ 4 สี สีเหล่านี้อาจเป็นสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน หรือสีฟ้า สีบานเย็น สีเหลือง และสีดำ โดยแต่ละพิกเซลเป็นตัวอย่างของภาพต้นฉบับ คำว่า IP มี 2 ความหมาย มันหมายถึงทั้ง Internet Protocol และ Intellectual Property ทรัพย์สินทางปัญญา Wi-Fi เป็นผลพลอยได้จากการทดลองที่ล้มเหลว เมื่อนักดาราศาสตร์วิทยุชาวออสเตรเลีย พยายามตรวจหาหลุมดำขนาดเล็ก เยี่ยมมาก หากคุณเล็งกุญแจรถไปที่หัวของคุณ ช่วงสัญญาณระยะไกลจะเพิ่มขึ้น นั่นเป็นเพราะสัญญาณใช้ร่างกายของคุณเป็นเครื่องส่งสัญญาณวิทยุ แทนที่จะใช้เครื่องตัดหญ้าที่ใช้น้ำมัน เพื่อตัดหญ้าในสนาม Google เช่าแพะเพื่อทำงานนี้แทน คนเลี้ยงแพะจะนำฝูงแพะ 200 ตัวมา และพวกมันจะใช้เวลาทั้งสัปดาห์ที่บริษัท หรือจนกว่าพวกมันจะกินเสร็จ เมาส์คอมพิวเตอร์ตัวแรกสร้างขึ้นในปี 1964 มันมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่และทำจากไม้ นาฬิกาปลุกเครื่องแรกถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี 1787 และส่งเสียงได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น มันส่งเสียงปลุกเวลาตีสี่มันถูกตั้งโปรแกรมแบบนี้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อปลุกนักประดิษฐ์ให้ตื่นขึ้นมาทำงาน ไฮเทคนะสำหรับสมัยนั้น Android หมายถึงหุ่นยนต์ที่มีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์เพศชาย ถ้าเป็นเพศหญิงจะเรียกว่าไกนอย และหากคุณไม่ชอบทั้งสองอย่างเลยแล้วก็ คุณก็คงเป็นสาวก Apple สินะ หากคุณรู้สึกว่าโทรศัพท์สั่นในกระเป๋า แต่ไม่ได้มีใครโทรหาคุณ คุณอาจกำลังประสบกับอาการ Phantom Vibration Syndrome รหัสผ่านที่ใช้บ่อยที่สุดในปัจจุบันคือ QWERTY Password และเลข 16 ตัว หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Twitter เสนอว่าเว็บไซต์โซเชียลมีเดียนี้น่าจะมีชื่อว่า Friend Stalker แต่พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้ชื่ออื่นที่แปลกน้อยกว่านี้ ผู้ร่วมก่อตั้งคนอื่นเช็คพจนานุกรม และพยายามค้นหาคำที่คล้ายกับคำว่า tweet ทำให้มันกลายมาเป็น Twitter Typewriter เป็นหนึ่งในคำที่ยาวที่สุดที่คุณพิมพ์บนแป้นพิมพ์ของคุณได้ โดยใช้ปุ่มจากแถวเพียงแถวเดียว ลองดูสิ มีรูปแบบแป้นพิมพ์มากกว่าแค่ QWERTY หนึ่งในนั้นคือแป้นพิมพ์แบบ Dvorak มันได้รับการจดสิทธิบัตรในปี 1936 มันวางสระทั้งหมดไว้ในแถวกลาง ผู้สร้างบอกว่ามันช่วยให้พิมพ์ได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่แป้นพิมพ์นี้ก็ไม่เคยมีชื่อเสียงเลย มีแป้นพิมพ์แบบอื่นด้วย เช่น Pretty QWERTY สุดสวย Dirty QWERTY สุดซกมก และ Nerdy QWERTY สุดฉลาด ไปก่อนนะ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส